สามีมาหานายเอกที่บริษัทเพื่อถามว่าทำไมนายเอกถึงประกาศหย่ากับเขานายเอกตอบเธอเคยบอกเขาแล้วว่าจะปิดบังเรื่องการหย่าแค่ชั่วคราวเท่านั้นมันจะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ครั้งต่อไปของเขาสามีบอกว่าย่าของเขาคิดถึงนายเอกมากท่านอยากเจอเธอนายเอกเลยฝากความคิดถึงไปให้ถ้ามีเวลาเธอจะไปเยี่ยมสามีเข้ามาคุกเข่าและจับมือนางเอกเมียจ๋าเรื่องทั้งหมดนี้เขาเป็นคนผิดเองนางเอกดึงมือออกอย่าลืมสิว่าเราหย่ากันแล้วสามีเลยชวนนางเอกไปจดทะเบียนกันอีกครั้งเธอบอกเขาให้เลิกสร้างปัญหาได้แล้วสามีบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อขอนางเอกแต่งงานเขาเคยสวมแหวนให้แต่นางเอกก็ไม่ต้องการสามีเข้ามาต้องหน้านางเอกและสัมผัสใบหน้าเธออย่างอ่อนโยนเขาขอร้องเราปรับความเข้าใจกันอีกครั้งได้ไหมแล้วสัมผัสผมของนางเอกแต่ก็ดันเห็นรอยที่คอของนางเอกก็ไม่พอใจมากที่นางเอกไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นนางเอกตอบกลับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาสามีโมโหไม่บอกใช่ไหมงั้นเธอต้องไปจดทะเบียนกับเขาใหม่วันนี้อีกครั้งและเธอจะไม่มีโอกาสเลิกกับเขาไปตลอดชีวิตนางเอกขอให้เขาไปคุยกับเธอข้างนอกเมื่อมาที่ร้านอาหารสามีก็ถามนางเอกว่าทำไมเธอถึงไปรักคนอื่นลืมไปแล้วหรอว่าเธอเคยสัญญากับเขาว่ายังไงตอนนั้นย่าของสามีขอให้นางเอกแต่งงานกับเขาแต่ถ้าเธอไม่รักเขาเขาก็ไม่ว่าแต่นางเอกก็ตกลงแต่งงานกับเขาเพราะตอนนั้นนางเอกหลงรักสามีมากนางเอกบอกว่าเรื่องนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะแต่งงานกับเขามาอีกครั้งเลิกฝันได้แล้วเราหย่ากันแล้วนะอย่ามาเสียเวลากับเธออีกเลยเธอหวังว่าเขาจะมีความสุขในอนาคตทำให้สามีโกรธแค้นนางเอกมากเขามานั่งกินเหล้ากับเพื่อนเพื่อนก็เข้ามาปลอบใจอย่าไปคิดมากเลยนะในเมื่อนางเอกมีผู้ชายคนใหม่ได้เขาเองก็มีผู้หญิงคนใหม่ได้เหมือนกันแล้วดาราสาวก็มาปลอบใจแต่สามีก็ไล่ไปให้พ้นเพื่อนไม่เข้าใจทำไมเขาทำแบบนั้นถ้าเขารักนางเอกมากจะหย่ากับเธอทำไมสามีเล่าให้ฟังว่าเป็นเพราะดาราสาวเกาะติดเขาตลอดเวลาจนตอนนั้นทำให้นางเอกเข้าใจเขาผิดแต่เธอเป็นดาราที่ดังในสังกัดเขาเขาไม่สามารถสลัดเธอออกไปได้ดาราไม่พอใจหย่ากันไปแล้วจะมาคิดถึงนางเอกทำไมกันนักน้องสาวเดินมาเธอก็บอกว่ามีแผนบางอย่างแต่ดาราก็ไม่เชื่อเพราะนางเอกและเธอเป็นพี่น้องกันทำให้น้องสาวยิ่งแค้นให้อยากเหยียบนางเอกให้จมดินขณะที่นางเอกนอนอยู่พระเอกก็เข้ามาหาที่นางเอกไม่ยอมรับความสัมพันธ์ของเราเป็นเพราะเธอยังรักสามีเก่าอยู่ใช่ไหมนางเอกยืนยันว่าเธอและเขาเราจบกันแล้วพระเอกกับนางเอกทำไมวันนี้เธอดูไม่มีความสุขเลยล่ะนางเอกบอกว่าวันนี้เป็นวันแดงเดือดพระเอกเลยพานางเอกมาหาหมอเมื่อหาหมอเสร็จผู้ช่วยก็บอกว่าเขามีธุระด่วนแต่พระเอกก็ขอให้รอก่อนเพราะเขามีอย่างอื่นที่สำคัญกว่าแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเดินมาชมว่าสามีนางเอกหล่อมากนางเอกอมยิ้มแล้วให้เขาไปทำงานพระเอกหอมหน้าผากนางเอกด้วยความรักแล้วดาราก็แอบถ่ายรูปนั้นไว้พอดีทำให้นางเอกติดฮอตเซิร์ชอีกครั้งเรื่องที่นางเอกทิ้งสามีเก่าไปหาประธานหมื่นล้านช่างเป็นประธานเนื้อหอมจริงๆแล้วปู่ก็โทรมาหานางเอกเรื่องข่าวที่ออกไปว่าทำไมนางเอกถึงไปโรงพยาบาลแผนกสูตินรีเวชตอนนี้เด็กอายุกี่เดือนแล้วทำให้นางเอกงงเธอไม่ได้ท้องนะ ด้านสามีเมื่อเห็นรูปก็โมโหมากพระเอกมาแทงข้างหลังเขาแบบนี้ได้ยังไงกันสามีบุกมาหาพระเอกถึงบริษัทในขณะที่พระเอกกำลังประชุมผู้ถือหุ้นอยู่สามีก็เดินเข้ามาต่อยไม่ยั้งพระเอกก็เอาคืนต่อยกลับไปสิสามีเข้ามาต่อว่าทำไมพระเอกถึงได้ขโมยของเขาไปเขามันน่ารังเกียจพระเอกตอบเห็นได้ชัดว่าเขาสองคนหย่ากันแล้วผู้ชายคนเดียวของนายเอกก็คือเขาฉันจะเป็นพ่อของลูกนายเอกในอนาคตส่วนเขาเป็นแค่คนในอดีตสามีแค้นมากความจริงแล้วพระเอกแอบชอบนางเอกมานานแล้วใช่ไหมตอนนั้นเขาถึงได้ปกป้องเธอแต่เขาควรเลิกฝันได้แล้วนะคนที่นางเอกชอบมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นถ้าเรายังไม่หย่ากันนางเอกไม่มีทางชอบพระเอกเด็ดขาดพระเอกถามสามีทำไมถึงได้คิดว่านางเอกชอบเขาทำไมนางเอกถึงชอบเขาตั้งแต่ตอนแรกเขาเองคงรู้ดีใช่ไหมสามีถามพระเอกว่ารู้เรื่องนั้นได้ยังไงพระเอกบอกเขาไม่ควรเป็นแฟนนางเอกตั้งแต่แรกตอนนี้แค่ถึงเวลากลับไปสู่สภาพเดิมเขาจะมาโกรธอะไรสามีบอกพระเอกเอาอะไรไปจากเขาก็ได้ทั้งนั้นแต่อย่าเอานางเอกไปเขาขอร้องพระเอกรวยขนาดนั้นก็ไม่ต้องการอะไรนอกจากนางเอกคนเดียวพระเอกกลับมาบ้านก็เหนื่อยมากเลยรีบเข้าไปกอดนางเอกเธอชวนพระเอกย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะตอนนี้คนอื่นคงรู้ความสัมพันธ์ของเราแล้วนางเอกเห็นหน้าพระเอกเป็นแผลก็ถามว่าเป็นฝีมือของสามีใช่ไหมเธอเลยเข้าไปกอดปลอบใจเขาโดยที่สามีก็จอดรถมองอยู่เมื่อสามีมาเยี่ยมปู่ท่านก็ขอบคุณสามีที่ช่วยนางเอกไว้ตอนเด็กวันนั้นแม่ของนางเอกให้นางเอกไปซื้อยาแม่จะเอาสร้อยคอให้เมื่อนางเอกเอายามาให้แม่ก็เอาสร้อยคอให้แม่กินยาเกินขนาดจนเสียชีวิตเพราะทนคิดถึงพ่อไม่ไหวนางเอกตกใจมากรีบออกมาหาปู่ทำให้รถเกือบชนเธอแต่พระเอกเข้ามาช่วยนางเอกไว้ทุกคนคิดว่าคนที่ช่วยนางเอกวันนั้นคือสามีจึงทำให้นางเอกตกหลุมรักเขาเพราะคิดว่าสามีเป็นคนช่วยชีวิตเธอไว้ปู่ขอบคุณที่ช่วยดูแลนางเอกไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาสามีเลยขอร้องปู่ให้ช่วยเขาด้วยเขาอยากให้นางเอกกลับมารักเขาอีกครั้งแต่ปู่บอกว่าตอนนี้ทุกคนมีชีวิตใหม่แล้วท่านเคารพการตัดสินใจของนางเอกวันต่อมานางเอกก็ขอให้พระเอกไปตรวจที่โรงพยาบาลว่าเขาเป็นหมันหรือเปล่าเพราะผ่านมานานแล้วทำไมเธอถึงยังไม่ท้องพระเอกเลยถอดเสื้อแล้วเข้าไปจ้องหน้านางเอกงั้นเรามาลองกันอีกครั้งดีไหมแล้วเข้าไปจูบนางเอกด้วยความรักแล้วจัดหนักนางเอกไปหนึ่งรอบพระเอกมาหาหมอเพื่อสอบถามอาการวิตกกังวลที่นางเอกมักฝันร้ายเพราะเรื่องราวตอนเด็กที่แม่ของเธอตายไปต่อหน้าหมอบอกว่าอาการของนางเอกยังค่อนข้างรุนแรงจำเป็นต้องใช้ยาเสพติดเพื่อบรรเทาอาการแต่ยาก็มีผลข้างเคียงเช่นกันหากเราทำการลดปริมาณยาอาจทำให้อาการของนางเอกกำเริบได้ส่วนนางเอกเมื่อเข้ามาในห้องทำงานสามีก็มารอเธออยู่เมื่อเห็นหน้านางเอกก็บ่นที่เธอมาช้าเขามารอนางเอกนานแล้วนะเลขาเอาเอกสารการลงทุนให้นางเอกดูทำให้เธอโมโหมากที่สามีเอาชื่อของบริษัทอื่นมาหลอกลวงเธอสามีจะเข้ามาดำเนินการร่วมกับนางเอกนางเอกก็ไม่เห็นด้วยสามีบอกว่าความคิดเห็นของนางเอกไม่มีผลเพราะเธอทำการเซ็นสัญญาไปแล้วและให้นางเอกเข้าประชุมตอนบ่ายด้วยเมื่อถึงเวลาประชุมกรรมการทุกคนก็เห็นด้วยกับความร่วมมือของบริษัทสามี นายเอกถามว่าเขาทำแบบนี้ไปทั้งหมดเพื่ออะไรกันสามีบอกว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับนางเอกอีกครั้งส่วนพระเอกตอนนี้พ่อก็พามาให้คู่มั่นพระเอกดูตัวเพราะเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแต่พระเอกบอกว่าเขาไม่สามารถแต่งงานกับคู่มั่นได้เขามีคนที่รักอยู่แล้วทำให้พ่อแม่โมโหมาคู่มั่นไม่อยากให้พ่อแม่บังคับพระเอกถ้าเขาอยากยกเลิกการแต่งงานก็ไม่เป็นไรแต่แม่รับปากจะไม่ยอมให้พระเอกทำแบบนั้นเธอรีบวิ่งออกมาหาพระเอกและขอติดรถไปด้วยแต่พระเอกก็ไม่ไหวนะเขาไม่สะดวกเขาต้องไปรับแฟนหลังเลิกงานคู่มั่นคิดอีกไม่นานเขาจะได้รู้ว่าใครคือตัวเลือกที่ดีที่สุดด้านนายเอกที่กำลังจะกลับบ้านแต่อยู่ดีๆไฟก็ดับทำให้นายเอกตกใจมากพระเอกโทรมาให้นายเอกรอเขาตอนนี้กำลังไปรับนายเอกเดินมาฟ้าก็ร้องเธอเลยรีบวิ่งออกมาแต่สามีก็เข้ามากอดนายเอกไว้ไม่ต้องกลัวนะเขาจำได้ว่าเธอกลัวเสียงฟ้าร้องที่สุดสามีลงลิฟต์มากับนายเอกและชวนเธอไปกินอาหารเย็นกันนางเอกหันไปถามเขาทุกอย่างยังไม่ชัดเจนหรอเขาเองเป็นคนที่ต้องการหย่ากับเธอตั้งแต่แรกทำไมตอนนี้ถึงได้กลับมาหาเธอล่ะเมื่อนางเอกเดินออกมาพระเอกก็มารอรับเธออยู่สามีรีบเดินมาถามคิดไม่ถึงเลยว่าประธานหมื่นล้านคนดังจะเข้ามาแทรกแซงการแต่งงานของคนอื่นมันช่างน่าอับอายอะไรขนาดนี้พระเอกไม่สนใจชวนนางเอกกลับบ้านแต่สามีก็ยังเรียกไว้พระเอกเลยรำคาญจูบนางเอกเข้าไปหนึ่งแมตช์ต่อมาสามีนัดนางเอกมาเจอเพื่อเอาความลับให้ดูเขาบอกว่าความจริงแล้วผู้ช่วยเป็นคนของพระเอกนางเอกบอกเรื่องนี้เธอรู้อยู่แล้วสามีเลยให้ดูความจริงว่าดาราสาวรับเงินมาจากพระเอกเพื่อหลอกเขาตอนนี้นางเอกกำลังถูกพระเอกหลอกอยู่นะนางเอกบอกว่าเธอไม่สนใจเธอไม่ได้แค่อยากอยู่กับเขาเธออยากแต่งงานกับเขาด้วยสามีไม่เข้าใจทำไมนางเอกถึงได้เข้าข้างพระเอกขนาดนั้นไม่กลัวว่าเขาจะทำร้ายเธอหรอฉันเป็นคนเดียวที่รักเธออย่างจริงใจ นางเอกได้ฟังก็ถึงกับเรียนเมื่อสามีออกไปคู่มั่นพระเอกก็มาหานางเอกเธอสงสัยเราเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหมคุณคือคนที่สวยที่สุดในโรงเรียนคู่มั่นบอกถ้าจะพูดให้ถูกเธอคือคนที่พระเอกจะแต่งงานด้วยนางเอกบอกถ้าเธอเป็นคู่มั่นของพระเอกจริงๆเป็นไปไม่ได้ที่พระเอกจะหลงรักเธอคู่มั่นบอกว่านางเอกฉลาดมากเราเลิกมั่นกันแล้วแต่ความจริงนางเอกก็เป็นเหมือนถ้วยรางวัลของเขาเพราะพระเอกและสามีแข่งขันกันมาตั้งแต่เด็กนางเอกเป็นเป้าหมายของพวกเขาทั้งคู่นางเอกเลยถามว่ามีหลักฐานไหมคู่มั่นเลียวจดหมายรักที่พระเอกเขียนสารภาพรักหาเธอตลอดเวลาให้นางเอกดูนางเอกดูเสร็จก็รีบออกไปน้องนางเอกที่นั่งดูอยู่ก็ถามคู่มั่นว่าเธอกล้าโกหกขนาดนี้ได้ยังไงคู่มั่นบอกว่าเธอต้องทำให้พวกเขาเข้าใจผิดกันน้องสาวบอกเธอจะช่วยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็บอกคู่มั่นเธอไม่รู้หรอกว่าเรื่องทั้งหมดจริงไหมงั้นเรามาโทรหาพระเอกกันดีกว่าคู่มั่นหานางเอกกล้าไหมล่ะนางเอกจะโทรหาเขาแต่อยู่ดีๆเธอก็เวียนหัวและสลบไป เพราะคู่มั่นใส่ยานอนหลับไปในน้ำที่นายเอกดื่มหมอบอกคู่มั่นว่านายเอกมีอาการตื่นตระหนกต่อไปไม่ควรให้เธอได้รับยานอนหลับเมื่อนายเอกตื่นขึ้นมาเธอเห็นพระเอกนอนเฝ้าอยู่นายเอกก็อาการกำเริบไล่เขาไปให้พ้นและเข้าไปผลักพระเอกเขาเป็นคนวางแผนทำร้ายเธอนะออกไปเดี๋ยวนี้เธอไม่อยากเห็นหน้าเขาคู่มั่นมาหาพระเอกแล้วบอกว่าตอนนี้นายเอกกำลังมีอารมณ์แปรปรวนมากอย่าเพิ่งเข้าใกล้เลยจะดีกว่าพระเอกเลยถามคู่มั่นว่าไปเจอนายเอกได้ยังไงเธอเล่าว่าเธอกำลังไปร้านกาแฟและเห็นนายเอกนอนสลบอยู่บนโต๊ะแล้วรูปที่พระเอกถ่ายคู่กับดาราให้ดูนายเอกเห็นรูปนี้เธอเลยโกรธเขามากหมอแนะนำให้อยู่ห่างๆเธอไว้ต่อมาเมื่อนายเอกออกจากโรงพยาบาลเธอก็เก็บกระเป๋าออกจากบ้านพระเอกขอร้องให้นายเอกฟังเขาอธิบายก่อนนายเอกโมโหเธอไม่ต้องการฟังคำอธิบายตอนนี้ช่วยอยู่ให้ห่างจากเธอจะได้ไหมแล้วนายเอกก็คลุ้มคลั่งพระเอกเลยเข้ามากอดนายเอกไว้เธอถามเขาว่ามันยากมากขนาดนั้นเลยหรอเธอแค่อยากมีลูกเธอแค่อยากทำตามความต้องการของปู่ไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์กับเขาจริงๆพระเอกเข้าไปกอดนายเอกให้ใจเย็นแต่เธอก็ยังคงเหวี่ยงพระเอกขอโทษนางเอกเขาแค่อยากมีเธออยู่เคียงข้างเมื่อนางเอกย้ายกลับบ้านสามีก็ซื้อดอกกุหลาบมาง้อตอนนี้โรงเรียนเรากำลังถูกรื้อถอนไปดูครั้งสุดท้ายด้วยกันไหมมันเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของเรานางเอกเห็นพระเอกมองอยู่เลยตกลงไปกับสามีเขาจึงหันไปเยาะเย้ยพระเอกสามีพานางเอกมารื้อฟื้นความทรงจำที่ร้านอาหารเมื่อเขาออกไปซื้อของข้างนอกเจ้าของร้านก็จำนางเอกได้เพราะเมื่อก่อนนางเอกมาทานอาหารที่ร้านนี้ทุกวันตอนนั้นผู้ชายคนนึงเห็นนางเอกเดินกลับบ้านมืดเขาเลยสั่งติดหลอดไฟให้นางเอกตลอดทางเธอบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เจ้าของร้านยังบอกอีกว่าพระเอกช่วยเหลือโอนเงินให้เขาเปิดร้านอาหารต่อไปเพราะเห็นว่านางเอกชอบกินอาหารร้านนี้เจ้าของร้านยังบอกต่ออีกว่าพระเอกเขียนจดหมายรักสารภาพนางเอกไว้มากมายเธอจึงเดินไปดูและเห็นว่าคนที่พระเอกแอบชอบมาตลอดก็คือเธอเองแต่เขาไม่กล้าสารภาพรักนางเอกจะเป็นดวงตะวันของเขาตลอดไป นางเอกโทรหาพระเอกแต่เขาก็ไม่รับสายสามีเดินเข้ามาหาเธอยังจำคำสารภาพรักของเขาได้ไหมที่เธอจะเป็นดวงตะวันของเขาตลอดไปเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมนางเอกไม่เชื่อเรื่องนี้เธอต้องถามพระเอกให้ชัดเจนก่อนเพราะเขาเป็นคนที่สารภาพรักกับเธอแต่เธอไม่รู้ตัวมาตลอดสามีขอให้ลืมพระเอกไปเราสามารถมีลูกด้วยกันได้มากเท่าที่เราต้องการสามีไม่ยอมให้นางเอกไปหาพระเอกและพยายามพูดถึงอุบัติเหตุวันที่แม่ของนางเอกเสียชีวิตจนเธอเวียนหัวมากสามีพานางเอกมาโรงพยาบาลพระเอกก็รีบวิ่งเข้ามาต่อยเขาพูดอะไรกับนางเอกเธอถึงเป็นแบบนั้นเขารู้ไหมว่านางเอกเป็นโรคเครียดหลังเกิดเหตุสะเทือนใจนางเอกมีโอกาสฆ่าตัวตายสูงมากนะเธอควบคุมตัวเองได้ดีมาตลอดทำไมวันนี้เธอถึงป่วยกระทันหันนี่เขาไม่เคยสนใจนางเอกเลยใช่ไหมเขาไม่เคยพูดเรื่องที่เขาเป็นคนช่วยชีวิตนางเอกเลยเขาไม่อยากให้เธอคิดถึงเหตุการณ์วันนั้นใครกันแน่ที่ขโมยคนรักของฉันไป สามีบอกพระเอกเขาควรบอกความจริงกับนางเอกนะเธอคบคนผิดมาหลายปีแล้วเธอรักคนผิดเขาอยากให้อาการของนางเอกแย่ลงหรอนางเอกมาได้ยินที่แท้คนที่ช่วยเธอไว้และแอบรักเธอมาตลอดก็คือพระเอกนางเอกหยิบสร้อยที่ร่วงลงมาสร้อยเส้นนั้นเป็นสิ่งที่พ่อของเธอทิ้งไว้ให้ซึ่งพระเอกก็เก็บได้วันที่เขาช่วยชีวิตนางเอกไว้ตกลงที่ผ่านมาเธอรักคนผิดมาตลอดเธอคิดว่าคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเธอคือสามีแต่ความจริงแล้วเป็นพระเอกที่แอบมองนางเอกมาตั้งนานแล้วพระเอกคิดว่านางเอกหลงรักสามีเขาเลยอยากเห็นนางเอกมีความสุขเขาไม่อยากเห็นนางเอกต้องเจ็บปวดอีกแล้วจึงเข้าไปกอดนางเอกด้วยความรักนางเอกเล่าว่าคนที่ทำให้เธอเข้าใจผิดเขาคือคู่หมั้นและหมอยังบอกอีกว่ายานอนหลับที่เธอใส่ลงไปในแก้วกาแฟที่ฉันดื่มทำให้ฉันอาการกำเริบพระเอกเลยจัดการทำให้ครอบครัวคู่หมั้นล้มละลายกล้าดียังไงมาทำร้ายแก้วตาดวงใจของเขาแล้วทั้งสองคนก็เข้าใจกันอีกครั้งคู่หมั้นเข้ามาหาพระเอกในสภาพที่มอมแมมมากช่วยเมตตาเธอหน่อยได้ไหมตอนนี้ครอบครัวของเธอล้มละลายพระเอกบอกว่านี่คือสิ่งที่เธอต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำลงไปนายเอกปรึกษาพระเอกถ้าตรวจครรภ์รอบนี้เธอไม่ท้องเราไปปรึกษาหมอกันดีไหมพระเอกก็ตกลงเขาขอนายเอกแต่งงานถ้าเธอจดทะเบียนกับเขาเขาจะยกมรดกหมื่นล้านให้เธอไหมนี่คืออสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดที่เขามีของขวัญแต่งงานทั้งหมดนี้พอไหมนายเอกเข้าไปกอดพระเอกด้วยความรักแล้วทั้งสองคนก็มาจดทะเบียนสมรสกันพระเอกบอกนายเอกว่าเขาอยากมีลูกกับเธอตอนนี้เขายกทรัพย์สินให้นายเอกหมดแล้วต่อไปอย่าทิ้งเขาไปนะนายเอกเลยดึงพระเอกมาจ้องหน้าทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลงานของเขาหากเขาทำให้เธอพอใจได้ละก็เขาจะรักเธอตลอดไปพระเอกจับนางเอกมาชนกำแพงแล้วเข้าไปจูบกันอย่างดูดดื่มทั้งคู่จูบกันอย่างเร่าร้อนและมีค่ำคืนที่เร่าร้อนด้วยกันนายเอกอยากท้องมากพระเอกเลยเข้าไปจัดหนักให้นายเอกอีกรอบแล้วพวกเขาก็มีทายาทกันในที่สุดหลังจากมีค่ำคืนที่เร่าร้อนด้วยกันทุกวันก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ